ブラックメテオライト。
สวัสดีครับวันนี้พบกับผมนาย KittisonKasuto อีกแล้วนะครับวันนี้ก็ตามคำขอของ คอมเมนต์ท่านหนึ่งนะฮะจะมาสอนเล่นแอสตากันนะครับ ก็ จริงๆแอสตาเนี่ย ถ้าเราเล่นเป็นหลักอะนะ เดี๋ยวนะก่อนที่เราจะพูดถึงเรื่องนั้นนะเรามาดู stat ของแอสตากันก่อนแอสตานี่เป็นตัวละครที่ อาจจะไม่ได้ถึกกับด้านพวกกายภาพหรือว่าคมดาบนะแต่ว่าจะถึกต่อด้านพวกเวทมนต์นะฮะก็น่าจะตามการ์ตูนมันนะฮะผมไม่เคยดูนะผม ประมาณนี้แล้วก็เป็นตัวละครที่กันธาตุมากๆคือใครใช้ธาตุอะไรเยอะๆอย่างเงี้ย ยิงแอตตาไม่เข้าอย่างเช่น โทโดโรกิอย่างเงี้ย ธาตุมันมีแต่น้ำแข็งกับไฟ แอตตาก็กันทั้งน้ำแข็งทั้งไฟตั้ง105นะฮะคือเยอะนะฮะถือว่าเยอะถือว่าเยอะแต่ว่าจะกันธาตุแสงกับมืดเยอะกว่าก็คือจะโคตรต้านหนวดดำเลยนะฮะที่มันใช้ธาตุมืดแทบจะ เกือบตัวเดียวในเกมเลยมั้ง แล้วก็มีแอตตาเนี่ยแหละที่นับว่าเป็นธาตุมืดอ๋อแล้วก็ยูกิอีกตัวหนึ่งนะฮะที่เป็น ไออัญเชิญ Magician Girl นะฮะที่เป็นธาตุมืดเหมือนกัน ประมาณนี้เนาะ แล้วก็น่าจะเป็นพวกเจ้าแม่อะไรอย่างเงี้ยฮะที่เป็นธาตุมืด ที่เอผมไม่มั่นใจว่ามันคือไฟหรือมืดนะน่าจะคิดว่ามันน่าจะเป็นไฟที่เป็น ulti นะไอ้ขึ้นมังกรทมิฬ โอเค ก็ประมาณนี้ ทีนี้ก็เรามาดูกันที่ assist กันดีกว่าฮะถ้า assist อยากเล่นง่ายผมแนะนำอยู่2ตัวนะฮะอันนี้ผมแนะนำตัวหนึ่งเลยกันนี่คือทุกุโร่นะฮะไอ้หานี่เล่นอยู่กับใครก็ง่ายนะครับผม แต่ก็ไม่ได้ง่ายทุกตัวนะมันบางตัวก็เล่นได้ด้วยไม่ง่าย บางตัวเล่น assist ตัวอื่นจะดีกว่า ที่ผมนึกออกก็มีโทคุโร่บิสเกตนะฮะมัน assist ประเภทเดียวกันแต่โทคุโร่จะงัดนานกว่า บิสเกตจะต้องใช้เทคนิคในการวิ่งไปหาต่ออีกนะฮะ แล้วก็เอา assist ที่ผมจะใช้ให้ดูในวันนี้คือโกคูนะเพราะว่าผมใช้จนชำนาญแล้วนะฮะส่วนต่างชาติที่ผมเห็นเขาใช้ก็ใช้บาคุโกกันนะครับผมใครถนัดแบบไหนก็ไปลองดูได้นะฮะแต่ว่าผมจะมาสอนกับโกคูแล้วกัน โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปรอดูตัวเกมกันเลยดีกว่านะครับ โอเคครับตอนนี้ก็มาอยู่ในตัวเกมแล้วนะก็เดี๋ยวผมจะทำการนั่นเหมือนเดิมฮะปรับให้เป็นมากสุดให้หมดก่อนนะฮะเพื่อที่จะได้ทำอะไรง่ายๆขึ้น ทีนี้ สำหรับคนผมจะสอนคนเล่นแอสตานะฮะก็จะมาดูกันที่ตีเบาก่อน ตีเบาของแอสตาเป็นประมาณนี้นะฮะผมจะกดให้ดูสัก2รอบนะครับผม อันนี้คือตีเบาล้วนๆนะฮะไม่มีอย่างอื่นผสม อีกรอบหนึ่งนะฮะ จำไว้ให้ดีนะฮะ เดี๋ยวผมกดให้ดูเขาจะอธิบายด้วยละกันครั้งแรกจะเป็นประมาณนี้นี่ตี1ทีอันนี้ตี2ทีมันจะออกมาเป็น2ครั้งนะฮะจะมีเตะด้วย แล้วก็ครั้งที่3ก็จะมีฟาดตรงนี้แต่ว่าจะกระเด็นไกลหน่อย แล้วก็ครั้งที่4จะฟาดมาใกล้ๆพอครั้งที่5เนี่ยกระเด็นแล้ว แล้วก็ตามไปเหมือนเดิมนะฮะ ทีนี้มาดูตีหนักบ้าง ตีหนักก็เป็นแบบนี้ ที่ฟัน3ทีนะฮะครั้งแรกแทงครั้ง2เตะครั้ง3ฟันขึ้น ประมาณนี้ต่อไปเป็นตีล่างนะตีล่างจะเป็นฟันขานะฮะ แล้วก็สับแล้วก็ถีบนะฮะสามารถตีต่อได้แบบนี้ อ้าวไม่ได้ฮะ ต้องใส่ต้องเป็น2ทีมั้ง ใช่2ทีตีได้แต่ว่า3ทีตีไม่ได้นะฮะคนที่สแปมปุ่มบ่อยๆก็อดไปนะฮะ แล้วก็ตีบนครับผม นี่เป็นฟาดขึ้น ถ้าครบ3ทีจะเป็นให้มันกระเด็นไปไกลๆแต่ถ้าเป็น2ทีจะตีต่อได้ แล้วก็อย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนๆหรือผมไม่เคยบอกก็ไม่รู้นะว่าตีบนน่ะมันเป็นท่าที่ออกไวที่สุดในเกมนี้นะฮะ ตีล่างเป็นท่าที่ tracking ได้ดีกว่าตีบน มันจะตามตัวได้ไกลกว่าแต่ว่าตีบนเนี่ยจะเป็นท่าที่ออกไวกว่า ไม่หรอกต้องบอกว่าตีล่างมันเป็นท่าที่สามารถเพิ่มตีบนเข้าไปเพิ่มได้ทำให้เรา tracking เพิ่มได้แต่ตีบนถ้าเกิดเรากดไปแล้วมันก็คือจบเลยนะฮะแต่มันจะเป็นท่าที่ออกไวที่สุดแล้วนะฮะ ประมาณนั้นละกันทีนี้เราท่าตีเราพูดไปเยอะแล้วอันนี้เป็นท่าจับแอสตานะฮะต่ออะไรไม่ได้ ประมาณนี้ แล้วก็ ต่อไปก็เป็น skill แล้วกันผมจะพูดถึง skill ละ ท่าแรกเป็นดาบปราบปีศาจนะก็ไม่มีอะไรวิ่งเข้าไปฟัน แต่แรงเอาเรื่องอยู่ ท่าที่2เป็นท่าฟันรัวๆท่านี้มีกิมมิคนะฮะเดี๋ยวมาพูดทีหลังนะผม ท่าที่3ของแอตตาก็มีกิมมิคเหมือนกันเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ท่าที่3เป็น Black Hurricane นะฮะ ท่านี้จะสังเกตว่าถ้าเกิดว่าโดนฝั่งตรงข้ามมาต่อให้โดนมัน โดน damage หรือว่ามันกันก็ตามนะฮะมันก็จะทำการลด1เกจของฝั่งตรงข้ามนั่นคือเกจไอเกจ skill ฮะนี่เดี๋ยวลองให้ตอนมันกันดู นะฮะเสียเหมือนกันแต่ว่าถ้ากันอยู่จะเสียนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าโดนจะเสียไป1เกจเลยนะครับ เป็นท่าที่เอาไว้บวกตีเพราะว่าเราบวก frame นะฮะท่านี้ แถมศัตรูยิงอะไรมาเราก็ไม่เป็นไรนะฮะแถมถ้าเกิดเราฟันเสร็จเนี่ยเราก็สามารถตีต่อได้เลยฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถตีสวนออกมาได้นั่นเอง ประมาณนี้ ต่อไปก็เป็น ulti ของแอสตาละกัน ulti ของแอสตาก็ไม่มีอะไรฮะเป็น Black Meteorite ถ้าเกิดว่าโดนแล้วเนี่ยจะตัดเกจฝั่งตรงข้าม1เกจพร้อมกับทำให้มันใช้ เกจ skill ไม่ได้ไปชั่วขณะหนึ่ง
俺はここで限界を超える。ブラックメテオライト。
เนี่ยฮะมันจะขึ้นว่าผนึกท่าไม่ตายนะฮะก็คือใช้เกจไม่ได้ ไปชั่วขณะหนึ่งแต่ฝั่งตรงข้ามก็สามารถแก้ได้ด้วยการเปลี่ยนตัวนะฮะ ประมาณนี้ละกัน โอเคเดี๋ยวต่อไปผมจะเริ่มเข้า mix up และ combo แล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาเริ่มจาก combo basic ก่อนนะครับผมอันนี้เป็น combo ง่ายๆนะฮะใช้ได้เกือบทุกตัว เกือบเฉยๆนะไม่ใช่ทุกตัวนะฮะ ก็จะเริ่มจากการ ตีเบา4ครั้ง แล้วก็ตีหนัก3ครั้ง skill 1อันนี้เป็น combo basic นะฮะหลายคนที่เล่นเกมนี้มานานแล้วก็น่าจะรู้ดีนะครับผม ทีนี้ผมจะข้ามพวกตีเบาแล้วก็ไปกดตีหนักเลยนะเพราะว่าการที่เราเริ่มด้วยตีหนักมันแรงกว่านะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะให้เราตีหนักสัก3ที skill 1 assist แล้วก็วิ่งไป skill ใหม่ ประมาณนี้ครับผม อันนี้เป็นแบบ basic อยู่นะ ต่อไปเนี่ยถ้าแล้วก็พูดก่อนว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องเอาแต่ตีหนักแค่ครบ3ทีก็ได้นะ สัก2ทีหรือสักทีหนึ่งก็น่าจะได้เหมือนกัน หรือว่ากดตีเบาไปเนี่ย มันก็ได้ skill 1ได้เหมือนกัน อยู่ที่เรานะฮะว่าเราจะใช้ท่าไหนแล้วก็ค่อยกด skill นะครับผมแต่ผมจะexample เฉยๆนะฮะ ประมาณนี้ แล้วก็ต่อไปเป็นตีหนัก3ที skill 2แล้วค่อยกด assist ตรงเนี้ยมีปัญหานิดหน่อยคือถ้าเกิดว่าเรากด assist เร็วเกินไปเนี่ยมันจะออกเป็นแบบนี้ฮะ คือมันจะฟันไม่สุด ทำให้ damage มันยังไม่แรงมากนะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกันเปรียบเทียบ
これでどうだ。これでどうだ。
負けるわけにはいかねえ。どうだこれでどうだ。負けるわけにはいかねえ。これでどうだ。負けるわけにはいかねえ。
อันนี้แบบแรก ประมาณนี้ละกัน ถ้าเกิดว่าเราหาจังหวะเล็งที่ดีกว่าผมก็ลองดูนะครับผม อันนี้ก็คือ skill 2เห็นไหมจะมีต่างกันฟ้ากับเหวนะฮะ อัดใส่ทีมเดียวกันเมื่อกี้เข้าแค่40นี่เข้าประมาณครึ่งหลอดนะฮะ ผมเรียกท่านี้ว่า Starburst Stream นะเพราะมันคล้ายๆอยู่ โอเค ส่วนท่าถัดไปเนี่ยท่า Black Hurricane เนี่ย ถ้าฝั่งตรงข้ามเขาขยับจอยเราจะไม่มี การโจมตีไหนที่สามารถต่อ combo ได้เลยนะฮะ ต่อให้คุณกดอันเนี้ยทำในห้องฝึกอะมันติดนะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามอะบอทมันไม่ได้ขยับจอยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้กับคนแล้วเขาขยับจอยแบบโยก เดินพยายามจะหลุดออกมาตลอดเวลา อย่างนั้นยังไงก็ไม่โดนนะผมลองมาหลายวิธีแล้ว ถ้าเกิดว่าโดนเนี่ยคุณสามารถต่อ assist ได้นะฮะ แล้วก็ไปต่อ combo ต่อ เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วกัน
ブラックハリケーン。これでどうだ。負けるわけにはいかね
จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ก็ ผมจะพูดอีกอย่างหนึ่งคือ Black Hurricane ถ้าเกิดว่าเรากด assist ปุ๊บมันจะหยุดฟันเลย อันนี้ให้พึงระวังไว้นะฮะ ถ้าเกิดว่าอยู่ถ้าเกิดว่าฟันโบก็เหมือนกัน ถ้าอยากให้มันแรงเนี่ยให้ฟันครบไปก่อนแล้วค่อยกดปล่อยนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราได้ assist โกคูเนี่ยเราต้องคำนวณดีๆนะว่ามันจะฟันเสร็จเมื่อไหร่ แล้วเราต้องกดก่อนล่วงหน้า ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ เอาแค่ damage ใกล้ๆช่วงจุด อย่างเช่นเมื่อกี้มันจะฟันสึก น่าจะอยู่ที่ประมาณ 14ถ้าเกิดว่าไม่มีตีเลยจะเป็น 11 โอเค ถ้าเกิดว่าเราฟันโดนมันเนี่ย พอครบ 11 ปุ๊บเนี่ยกดแป้งกดมันตั้งแต่ 10 นะฮะก็น่าจะพอยิง assist ทันอยู่ ประมาณนี้นะครับ โดยพื้นฐานของแอสตาก็ประมาณนี้ที่ skill ต่อ skill นะ ส่วนเรื่อง skill ต่ออะไรอะไรอย่างตีอะไรต่อ skill อะไรได้บ้างเนี่ย ส่วนใหญ่ผมว่าแอสตามันต่อได้เกือบหมดอยู่แล้วนะ ยกเว้น skill 3เนี่ยแหละที่มันต่ออะไรไม่ได้เลย ประมาณนั้นประมาณนั้น แต่แล้วก็ตีสูตรของแอสตาก็ต่อ skill อะไรไม่ได้เหมือนกันยกเว้น ulti นี่นะฮะประมาณนี้ โอเค ทีนี้ผมจะพูดเรื่อง การ combo ต่อ ulti แล้ว เมื่อกี้คือ combo basic นะคราวนี้จะเอา combo ต่อ ulti บ้าง
お前の負けだ。
โอเค มาดูกันนะฮะ ก็เป็นแบบง่ายๆนะฮะ ผมไม่ทำอะไรให้มันซับซ้อนฮะ เพราะว่า เราจะเอาให้มือใหม่ใช้ได้ด้วยนะผม ก็อย่างง่ายๆประมาณนี้ครับ
これでどうだ。
さあ、
負けるわけには
こなっちゃな。
せい。
เมื่อกี้ผมปล่อยโงกุลช้าไปนะ
これでどうだ。
任しとけ。
負けるわけにはいかね
พอโงกุลยิงโดนปุ๊บก็ตีเลย
限界を超える。ブラックメテオライト。
ประมาณนี้ลุกมาครับเราจะมาฟันวาร์ปแดงต่อกันได้นะฮะวาร์ปแดงคืออะไรวาร์ปแดงคือ just smash หรือ perfect smash ก็คือการที่กดสี่เหลี่ยมให้สี่เหลี่ยมค้างไว้พอมันเห็นเราตัวสีแดงปุ๊บเราก็ปล่อย ประมาณนั้น ฮะ หรือจะปล่อยตั้งแต่ตอนที่เราเห็นฝั่งตรงข้ามเขาหลบก็ได้นะฮะเป็นการหลอก เหมือนอารมณ์พวกหลอก tracking ประมาณนี้ฮะที่แบบว่าฟันหลอกชาร์จไว้นิดนึงฮะเหมือนจะ break guard แต่ว่าไม่ได้ break guard แล้วก็ฟาดไป เพื่อจะตีต่ออะไรเงี้ยฮะ คล้ายๆกัน โอเค นอกจาก skill 2แอตตาเนี่ยและ skill 1ต่อ assist ก็ต่อได้เหมือนกันนะ
お前の負けだ。俺はここで限界を超える。ブラックメテオライト。
ประมาณนี้ครับ แต่เล่น ulti แอตตาเนี่ยพยายามอย่ากดเปล่าๆแบบว่าฝั่งตรงข้ามวิ่งมาปุ๊บกด ulti อย่างนี้เลยอันนี้ไม่เอานะฮะ
限界を超える。
เพราะว่า ulti แอตตาเนี่ยมันชอบพุ่งไปไหนก็ไม่รู้นะเพราะพุ่งออกนะฮะมัน tracking การ ulti ของมันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะฮะ มันจะชอบพุ่งไม่โดนนะผมมันชอบพุ่งเลยเนี่ยแหละ พุ่งไปข้างหลังฝั่งตรงข้ามมันก็ทำให้มันไม่โดนอะไรเลยอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค อันนี้พูดถึง combo basic ตอนแปลงร่างไปแล้วเดี๋ยวทีนี้ผมมาพูดถึง combo burst บ้างดีกว่า combo burst ก็ อันเนี้ยต้องฝึกหน่อยเพราะแอตตาจำเป็นต้องใช้ความไวมากถ้าเป็น burst ไกล อย่างเช่นแบบนี้
ต้อง
ไวมากที่กด assist แล้วก็ ulti เลย เห็นไหมฮะเนี่ยถ้าเกิดอันเนี้ยคือผมช้าไปแล้วพอช้าไปเนี่ยเห็นไหมว่ามันไม่โดน เมื่อกี้ก็ถือว่าเร็วแล้วนะแต่ว่ายังเร็วไม่พอสำหรับแอตตานะฮะ แอตตาต้องเร็วประมาณนี้เลย
よし、俺はここで限界を超える。
任せ
ブラック
นี่ฮะต้องเร็วแบบไม่ assist อะแต่แล้วก็กดแล้วนะฮะประมาณนี้
これでどうだ。
นะฮะแล้วก็ไปฟัน combo ต่อนะฮะ
お前の負けだ。
ไม่มีกี่ gauge ก็ฟันไปตามนั้นนะฮะถ้ามีจริงมีอีก2 gauge เมื่อกี้วิ่งไป skill 2อีกรอบมาได้นะฮะหรือจะวิ่งไป skill 1เพื่อรักษา gauge ก็ได้เก็บ skill 2ไว้ทำอีกต่อก็ได้นะ แล้วแต่เราเลย แล้วแต่เราจะถนัดนะฮะอันนี้เป็น burst ไกลจริงๆ burst ใกล้ก็ได้นะ เดี๋ยว burst ใกล้
俺はここで限界を超える。
burst ใกล้แอตตาจะทำง่ายกว่า burst ไกลนะฮะ burst ไกลจะเป็นต้องใช้ความแม่นนิดนึงแต่ burst ใกล้นี่คือเล่นปกติเลย
これでどうだ。負けるわけにはいかねえ。これでどうだ。
ประมาณนี้ประมาณนี้ ส่วน burst ใกล้มีอะไรได้บ้างขอให้ทุกท่านไปเช็คเอาเองแล้วกันเพราะว่า burst ใกล้ burst ไกลมันก็แยกไม่ยากนะถ้า burst ไกลก็คือกระเด็นอย่างนี้ เนี่ย burst ไกลถ้า burst ใกล้ก็คือกระเด็นแค่นี้ เนี่ยถ้ามันอยู่ใกล้ๆเราอันนี้แล้ว burst ใกล้นะฮะ ก็คือลองไปนั่งหาฮิตดูว่าฮิตไหนที่เรากดไปแล้ว burst เนี่ย มันจะออกมาเนี่ยออกมาอยู่ใกล้ๆเราบ้าง ถ้าอยู่ใกล้ๆเรามันก็จะง่ายหน่อยถ้าอยู่ไกลๆเราเราต้องใช้ความแม่นในความกด assist แล้วกด ulti เนี่ยแทบจะทันทีนะฮะแทบจะทันทีนะแต่ไม่ทันทีนะเพราะว่าเราต้องกด assist ให้ทันด้วยนะฮะ ประมาณนี้ โดยรวมแอสตาก็ประมาณนี้อ้ออีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่รู้กับแอสตาแอสตามี GBC นะฮะหรือว่าคือการเบรกชีตนั่นคือตี หนึ่งทีตีบนค้างนะฮะคือฝั่งตรงข้ามจะไม่สามารถกดออกได้นะฮะ ถ้าเกิดว่าโดนแล้วก็เหมือนโทคุโร่ฮะคือที่มันเป็นตีหนึ่งทีตีล่างฮะที่หลายๆคนชอบโดนนะแอสตาก็มีเหมือนกันเป็นตีหนึ่งทีตีบนค้างแทน แล้วมันก็ทำต่อได้เลย ไหนก็ไหนแล้วเดี๋ยวผมพูดถึง hit เปลี่ยน map ด้วยแล้วกัน hit เปลี่ยน map ของแอสตาเนี่ยค่อนข้างเทียบ ผมลืมอีกอย่างนึงคือ combo loop เอ้ย loop combo loop นะฮะ เดี๋ยวผมพูดถึงฮิตเปลี่ยนตัวละกันเอ้ยฮิตเปลี่ยน map ก่อนละกันฮิตเปลี่ยน map ของแอสตาจะมีครั้งที่3ครั้งที่4เนี่ยได้หมดเลย เราครั้งที่3ก่อนนะฮะ เนี่ยขึ้น4อย่างนี้แปลว่าได้นะฮะ อันนี้ครั้งที่4ได้เหมือนกันแล้วก็สามเหลี่ยม3ทีอันนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อจาก combo loop แล้วกัน เรามาดู combo loop ของแอสตาก่อน combo loop แอสตาไม่ยากอะไรเลยครับแค่กดตีหนัก3ที แล้วก็กดไม่ต้องกดอะไรเลยกดตีเบาต่อ นะฮะแล้วทำต่อไปเลย ได้ประมาณ3ทีนะฮะได้ประมาณ3รอบ ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยอาจจะต้องมี vanish ผสมบ้างอะไรบ้างแต่แอสตาไม่ต้องนะฮะแอสตาคือทำได้เลย แต่ตีให้ออกแค่หนึ่งทีนะฮะ ถ้าตีออกเยอะเกินเนี่ย มันก็จะไม่ใช่ loop นะฮะ มันจะ ตีไปสักแป๊บนึงมันก็จะขาวนะครับผม ทีนี้แอตตาถ้าเกิดว่าเราจะทำสมมุติเราจะ loop แล้วก็เปลี่ยน map นะฮะ ก็ทำแค่นี้ครับผมตีหนัก3ที ตีสี่เหลี่ยมหนึ่งครั้งแล้วก็ ย้ายเลย คือแอตตาเป็นตัวละครที่สามเหลี่ยมค้างค่อนข้างจะออกไวนิดนึง อันนี้คือข้อดีนะ อย่างเช่น คุณกด assist โดน วิ่งไปสี่เหลี่ยมหนึ่งครั้ง แล้วก็สามเหลี่ยมค้าง แล้วก็ย้าย map ได้เลย นี่คือข้อดีนะฮะ ข้อดีของแอตตามากๆเลย ย้ายให้ดูทีมแล้วกันประมาณนี้
これで終わり。
ส่วนอันนี้เป็นการเหมือนบูลลี่นิดนึงนะฮะ คือการกระโดดสามเหลี่ยมแล้วก็กดซ้ำๆนะฮะ เพราะว่าแอตตามันหมดเฟรมไวนะฮะ ทำให้มันสามารถทำได้ ประมาณนี้แล้วกัน โอเค แอสตาที่เหลือก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ น่าจะเป็นที่เหลือเป็นพวกเทคนิค advance และเป็นแบบวุ่นวายปวดหัวหน่อยๆนะฮะ อย่างเช่นการเล่นแบบ reset อะไรอย่างนี้นะฮะ ก็จะค่อนข้างเริ่มมาวุ่นวายแล้ว เนี่ยเช่น reset แบบนี้นะฮะ ตี2ทีชาร์จ cancel ตี1ทีชาร์จค้างอะไรแบบนี้ฮะ อันนี้อยู่ที่ จินตนาการของเรานะครับ ว่าเราจะรังสรรค์ reset มายังไง คือ reset แต่มันเป็นอะไรที่ผมสอนยากนะฮะ อะไรที่ basic ยังพอสอนได้ แต่พอมันเข้าเข้าแบบ reset แบบ เขาเรียกว่าไงแบบ เริ่มไปไกลอ่ะ ผมจะเริ่มอธิบายไม่ถูกนะฮะ ก็เลยสอนได้แค่ basic แล้วกัน พวก advance เนี่ยแนะนำไปดูคลิปต่างชาติก็ได้ หรือว่าลองดูคนเก่งๆเขาเล่นกันนะครับ ดูไม่ยากหรอกครับ มันก็ ถ้าเป็นเหมือนก็น่าจะดูยากอยู่แหละ ก็ เอาเป็นว่าลองสังเกตดูดีๆแล้วกัน ถ้าเกิดว่าดูที่หลอดเลือดอะถ้าเกิดว่าสมมติฝั่งตรงข้ามไอ้บอท ต่างชาติมันชอบตีอะไรประมาณเนี้ย อย่างนี้ก็เป็น reset นะฮะ คือแบบตีตีหยุดหยุดแล้วก็หรือไม่ก็ตีตีตี แบนเดี๋ยวมาทำให้ตีไม่โดน แล้วก็เข้าไปฟันใหม่ อะไรประมาณเนี้ยทำให้ดูแล้วกัน เนี่ย ทำเป็นเหมือนแอบมาฟันไม่โดน แต่ว่าจริงๆแล้วรอ tracking ใส่หน้าอยู่อะไรเงี้ยฮะ ประมาณนี้ละกัน พวก reset มันจะวุ่นวายนิดนึงนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง reset เป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้หนักมาก แล้วผมก็ไม่ได้ฝึกแอตตามาขนาดนั้นนะฮะ เพราะแอตตาผมก็เล่นได้แค่ประมาณ basic basic เนี่ยแหละ ไม่ได้เป็น advance แอสตาไม่ได้เป็น number one แอสตานะฮะ เหมือนตอนโกคูนะตอนโกคูผมสอนได้ละเอียดมาก เพราะผมเล่นมันเยอะนะฮะ แต่แอสตาเนี่ยผมเล่นมันก็เยอะแหละ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นแบบขั้นลึกนะฮะ ผมเล่นแค่ขั้น basic basic ประมาณนี้ โดยรวมแล้วแอสตาก็ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เหลือตัวอะไรเนี่ยผมจะพยายามมาทำให้หมดนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมก็จบ final แล้วด้วยเนาะถ้าเกิดว่ามีเวลาทำเนี่ยผมจะทำให้นะฮะแต่ว่า ผมก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปรัวๆเหมือนคนอื่นนะผมก็ยังมีอย่างอื่นที่ผมต้องทำเหมือนกันนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ เรื่องกดไลค์ Subscribe ผมไม่คิดอะไรมากนะแต่ว่าช่วยคอมเมนต์บอกกันนะฮะว่าคิดยังไงบ้างแล้วก็อยากได้ตัวอะไรเพิ่มนะครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับใครก็ขอขอบ จะรู้สึกเป็น ปลื้มปิตินะฮะก็จะรู้สึกยินดีมากนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ ยังขออภัยกับการพูดที่ยังไม่ค่อยชัดแล้วก็ไม่ค่อย สมบูรณ์มากเนอะผมมีปัญหาเรื่องการสื่อสารนิดหน่อยนะครับผม เอาละไว้เจอกันสำหรับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
失っても失っても生きていくしかない。